Now looking on the moon, let's hear a heart. なんか最近浮かない気分。はあ、満員電車、駅まであとごふん。雨はまだ降ってるかな。背中の波の隙間、ちょっと見えてる窓の外にお月様。Looking on the moon めげてる時には夜空を見上げてみようよ。次のうさぎ笑って優しい気持ちくれるよ。辛いことは避けて取りたいけど攻略しなきゃ。
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ หุบเขานรกนะคะ หรือว่าจำชื่อไม่ได้เรียกว่าอะไรไม่รู้ค่ะข้างหลังจะสังเกตว่ามันจะเป็น เป็นควันข้างหลังก็คือกำมะถันนั่นเองนะคะ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็ตรงข้างบนอ่ะ เอ่อตรงประมาณบ้านหลังตรงนู้นนะคะสีเหลืองๆก็คือจะเป็นที่แบบเอ่อต้มไข่นะคะ ซึ่งเขาเอาไข่ไก่เนี่ยไปต้มแต่ว่าพอมันไปโดนกำมะถันเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำเปลือกก็สีดำอะไรอย่างเงี้ยก็เขาเชื่อกันว่าถ้าเราทานนะคะ ก็จะหนึ่งฟองก็ทำให้อายุยืนอีกเจ็ดปี อันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขานะแต่ว่าส้มไม่ได้ขึ้นไปว่านี้แบบค่อนข้างอากาศค่อนข้างหนาวลมแรงนะคะแม่ไม่ขึ้นไม่ไหวก็เลยไม่ได้ไปก็เลยแบบมาเดินเล่นแถวนี้ช้อปปิ้งเล็กน้อยนะคะ ก็จะมีร้านขายของแถวนี้นะคะ แล้วก็ นี่เลยเจอคิตตี้ด้วย นี่ อ่านะคะก็เดี๋ยวยังไงตอนนี้ก็อีกสักพักนึงคงจะได้ขึ้นรถไปที่ภูเขาฟูจิแล้วแล้วก็เดี๋ยวไงจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูอีกกันนะคะตอนนี้หนาวมากไปก่อนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็เช้าวันที่สองแล้วนะคะก็ตื่นมาด้วยอากาศประมาณน่าจะประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด องศานะคะก็ตอนนี้อยู่ที่หน้าโรงแรมนะคะชื่อฟูจิโนะโบคาเอนโฮเทลนะคะข้างนอกจะเป็นดูแบบเรียบๆธรรมดาเออข้างในจะเป็นการตกแต่งแบบว่าเป็นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเลยแบบว่านอนฟูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เมื่อคืนก็นอนหลับสบายดีแต่ว่าก็จะมีร้อนบ้างว่าผ้าห่มเขาอุ่นมากจะเป็นขนเป็ดได้นะคะก็แล้วก็นี่คือบรรยากาศภายนอกโรงแรมนะคะก็จะมีน้ำตกด้วยนะคะตอนนี้ก็จะมีเป็นปลาคาร์ฟด้วยนะไปดูกัน นี่เลยข้างล่างเป็นปลาคาร์ฟนะคะ
明るい風優しく髪をすり抜けて暖かな日差しでもう浮かれちゃうの。それなりの服を着て出かけたはずでも気になる私なのおかしいでしょう。春の気配感じる公園であなたに似ている花たちも咲いています。二人でふわふわと気球に乗りましょう。晴れ渡る空のもとへ。涙で終わりにした恋は遠く青い海へあなたが流してくれた。
ตอนนี้นะคะก็ขึ้นอยู่ที่จุดชมวิวชั้นห้าแล้วนะคะอยู่บนยอดเขาอยู่บนภูเขาฟูจิไม่ถึงไม่ถึงขั้นถึงขั้นยอดนะก็อากาศก็วันนี้มีแดดออกแล้วก็ไม่ค่อยหนาวมากก็เย็นๆนะคะแต่ว่าข้างหลังนี่ก็คือ ภูเขานั่นเองก็จะเห็นเป็น สีดำๆข้างบนนู่นเลย นี่
離さないでね。あの悲しげな冬の雪だってあなたのぬくもり感じたから溶けています。とびきりの笑顔で二人過ごしましょう。未来は可愛く染まる。あなたがくれたクリスタルの指輪は永遠に虹の輝きを放つ。忘れてた流れ星探して繰り返す願いは一つ。明日もふわふわと気球に乗りましょう。晴れ渡る空
ตอนนี้นะคะหมอกก็เริ่มลงค่อนข้างเยอะแล้วก็ มันเริ่มเป็นแบบเป็นละอองคล้ายๆฝนตกแต่มันจะไม่มันไม่ใช่มันจะเป็นละอองฝนเม็ดเล็กๆนะคะก็ โอเคอุ้ย รถมา ก็สังเกตข้างหลังจะเป็นหมอกขาวโพลนหมดแล้วนะคะตอนนี้กล้องก็จะเริ่มเปียกต้องขออภัยต้องปิดกล้องก่อนแล้วนะ